เหตุผลที่ส่วนที่ออกจาก วี หก และไม่เป็นศิลปิน เพราะว่าช่วงหนึ่งก็คือ ติดเมียแมนบอ
บ่ว่างกำลังเจ็บครับ
นี่แน่นอนผมงานเพลงนี่เพลงนั้นเพื่อเพื่อชีวิตของอาย
หายนะหัวใจครับ
นี่ที่สุดเลยผลงานเพลงนี้เออแนวความใจมวลแห้งช่วงหนึ่งเคยบอกว่าอินดี้มากๆอินดี้มากๆในการแบบไม่อยากทำงานเลยไม่อยากออกคอนเสิร์ตเลยอันนี้จริงบอ
แนวคนเบิดใจครับ ทำเพลงเองที่บ้านอาจจะมาอีกแนวหนึ่งแนวสตริงเป็นแนวที่ตัวเองชอบมาตั้งแต่เด็กอ่ะ
อ่า ครับ
สี่เพลงครับเป็นเพลงสตริง
เออ อ่า
มีเพลงอ่าทางที่ไม่มีเธออ่าอีกสามเพลงยังไม่ได้ตั้งชื่อครับยังไม่ได้ทำโปรเจกต์
คือหลายๆคนตกใจเพราะว่าอย่างเพราะว่าถ้าเกิดในแบบวงของแบบความลูกทุ่งของเฮาเนาะ
ครับ แมน
เอ๊ะทำไมบอสธีระพงษ์อยู่กับ วี หก Music มานานมากแล้วอยู่ ออกไปโดยที่ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
บอสธีระพงษ์นะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวบอสฮะอัปเดตชีวิตนะตอนนี้เห็นอย่างอยู่
ครับ จริงๆก็ เพราะผมมาเป็นศิลปินอิสระแล้ว
อ่า
ก็กลับมาอยู่บ้านจริงๆก็ทำสตูที่บ้านนะครับทำทำเพลงเองที่บ้านอาจจะมาอีกแนวหนึ่งแนวสตริงเป็นแนวที่ตัวเองชอบมาตั้งแต่เด็กอ่ะ
อืม อ่า ครับ เดี๋ยวต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จักบอสในฐานะของการเป็นศิลปินของ วี หก Music เนาะ
ครับผม
ตอนนั้นอยู่กับ วี หก มาจากปี
โอ้ถ้านับรวมๆก็สิบปีสิบปีครับประมาณสิบปีเกือบสิบ
คือแจ้งเกิดก็แจ้งเกิดจากที่นั่นด้วย
ใช่ครับ
ผลงานเพลงหลายผลงานเพลงกับอยู่กับ วี หกอ่ะพี่ผลงานเพลงอย่างเนี้ย
ครับ เอาไล่ไปเลยป่ะครับ
เอาเพลงดังเพลงดัง
อ๋อบ่ว่างกำลังเจ็บครับ
นี่แน่นอนผลงานเพลงนี่เพลงนั้นเพื่อเพื่อชีวิตของอาย
หายนะหัวใจครับ
นี่ที่สุดเลยผลงานเพลงนี้เออแนวความใจมวลแห้ง
แนวคนเบิดใจครับ ประมาณนี้ครับ
แล้วพอออกจากค่ายแล้วร้องเพลงเขาได้ไหม
ได้ครับปกติไม่ไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าคือผมอยากออกมาเดินในแนวของที่ตัวเองชอบลองดูพี่โอ๋เขายินดีเขาสนับสนุนด้วย
อันนี้คือว่าแน่ใจว่าได้มีโอกาสได้คุยหรือว่าได้เปิดใจนะ ติดไป อ่ะอันนี้ไม่แน่ใจว่าได้มีโอกาสได้เปิดใจหรือได้คุยปามคือหลายๆคนตกใจเพราะว่าอย่างเพราะว่าถ้าเกิดในแบบวงของแบบความลูกทุ่งของเฮาเนาะ
ครับ แมน
เอ๊ะทำไมบอสธีระพงษ์อยู่กับ วี หก Music มานานมากแล้วอยู่ ออกไปโดยที่ ก่อนหน้านี้ก็ยังเห็นไปร่วมงานกันอยู่สินะเออเออ
อ่าใช่ครับ จริงๆอ่ะผมอ่ะก็คือแบบปรึกษากับพี่หกแล้วแล้วก็คุยกันแต่เวลามีงานกับพี่หกก็แบบหายไปซอยผมก็ไม่มีปัญหาอย่างเพราะว่าผมอยากออกมาแบบร้องแบบเดินอีกสายนึงเบิ้งนะครับเฮ็ดเฮ็ดทั้งอีสานพร้อมเฮ็ดทั้งสตริงพร้อมอยากร้องแบบไปสตริงเบิ้งอะไรนะครับ
อ่า อ่า เอาอยู่กับพี่หกเขาก็ก็คุยได้นี่ทำไมไม่อยู่กับหกแล้วคุย
ไอ้ครับ
อยู่กับพี่หกก็คุยได้นี่ว่าจะทำแนวนี้แนวนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ผมมันจะออกเป็นแนวล็อก แนวแบบวากเลยแนวพวกอะไรอย่างเงี้ยแบบออกเป็นแบบล็อกเมอ่า nu metal อะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่กับพี่หกจริงๆก็แบบด้วยความที่ว่าแบบ
อ่า
character ผมเป็นอีสานผมก็แบบร้องร้องอีสานก็มีอ่ะสตริงมาอีกนิดนึงก็แบบเอื้อนนิดนึงอะไรประมาณนี้ไม่ได้ฉีกมาก
อืม อ่า อ่า อันนี้ขออนุญาตถาม
ครับ
ตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็ผ่านไป เหตุผลที่ส่วนที่ออกจาก วี หก และไม่เป็นศิลปินเพราะว่าช่วงหนึ่งก็คือ ติดเมียแมนบอ
บอบอบอได้บอบอบอได้ติดจริงๆผมไม่ผู้สาวแต่ว่า ตอนนี้แบบอ่าเหตุงานอยู่ก็ ก็พบกันอยู่แล้ว
เออ
ก็พาไปหาพี่หกปกติ
เออ
ไปออฟฟิศปกติไปงานเรียกไปไปปกติ เนี่ยเพราะว่าผมเดี๋ยวก่อนเดียวตอนแรกอะผมย้ายมาอยู่อ่าสมุทรปราการ
ก็ อ่า
มาอยู่กับแม่แต่ว่า ผมก็ได้ไปแบบซื้อบ้านอีกหลังนึงเพื่อที่อยู่ข้างแม่
อื
กันประมาณนี้เพราะว่าอีกอย่างแม่ต้องมาอยู่บ้านผู้เดียว
ม อ่า ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตไว้ไง
แมนแมนแมนครับแมน
คือจากแต่ก่อนมันอยู่วิหกมาอยู่คลองคลองสี่เนาะ
แมนแมนครับ
แล้วก็สมุทรปราการ
แมนครับ
คือคนละฝั่งเลย
แมนครับ
อ๋อก็ได้เห็นแบบว่าอ่าเปลี่ยนแปลงชีวิตจากของเดินทางอาจจะลำบากขึ้น
แมน
อืม
แมน
เอ้า ไม่ได้ติดก็คือไม่ได้ติดเออ
ฮะเดี๋ยวก็หมอไม่ได้ติด
เออ แล้วช่วงช่วงหนึ่งเคยบอกว่าอินดี้มากๆอินดี้มากๆในการแบบไม่อยากทำงานเลยไม่อยากออกคอนเสิร์ตเลยอันนี้จริงบอ
อันนี้ผมว่าไม่จริง
เออ
จริงๆอ่ะคอนเสิร์ตผมอยากเล่นมากถ้าจ้างผมอ่ะผมชอบทำงานมากแต่ผมไม่ชอบอย่างเดียวคือเวลาว่างผมไม่ชอบว่าง
อืม อ๋อ
คือด้วยความที่ผมเป็นแบบถ้าเล่นถ้าเล่นคอนเสิร์ตอ่ะแม่งผมเต็มที่อยู่แล้วในเรื่องเสียงในเรื่องแบบแนวที่ตัวเองเล่นผมยิ่งอยากเล่นคอนเสิร์ตแต่ไม่มีเจ้าภาพจ้างผมจ้างผมหน่อยขอบคุณครับ
เออเอา
จริง
ผลงานเพลงที่ที่บอสบอกว่าสิปล่อยนี่สิเป็นแนวไหนจังไหนแนวบอกส่วนฟังด้วยหรือว่ามีซื้อเพลงหรือไม่ยังตอนนี้
อ๋อ ครับจริงๆอ่ะชื่อเพลงอ่ะผมมีแล้วผมแต่งเพลงไว้สี่เพลงครับเป็นเพลงสตริง
เออ อ่า
มีเพลงอ่า ทางที่ไม่มีเธออ่าอีกสามเพลงยังไม่ได้ตั้งชื่อครับยังไม่ได้ทำโปรเจกต์
เออ เราสิปล่อยได้สองทางไหนปล่อยได้ของตัวเองเลยบอก
ใช่ครับปล่อยช่องตัวเอง
ปล่อยออกมาให้รีวิวในเด้อ
ได้เลยครับ
เออพร้อมมากในการแบบเอามา react หน่อยว่าเป็นยังไงในรูปแบบสตริงอะไรอย่างงี้นะ
ครับได้เลยครับปีหน้าได้ฟังแน่นอนได้
เออ มาสิ พี่นานเลยเดี๋ยว
ปีหน้าเลยครับผมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือเฮ็ดเองลงทุนเอง
ใช่แมนครับเพราะว่าผมเป็นสตูอยู่บ้านเอง
เหรอ
แมนครับ
ของอาร์ตจังสิ
ของกัดผมเรียกของเองเฮ็ดเอง
ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ยบอสธีรพงษ์ทำไมอะอยากเป็นอยากเป็นแบบเจ้าของค่ายเองอย่างนี้เหรอหรือว่า
ไม่ไม่ผมผมอยากแบบ คือเราเราทำห้องอัดคืออยากลองทำในแนวที่ตัวเองชอบจริงๆครับพี่ ชอบมาตั้งแต่เด็กเด็กๆเลย
เออ เออ
เพลงสตริงผมผมอยากลองเฮ็ดเบิงอยากลองแบบเดินสายนี่เบิงว่ามันที่ยากบอ
อืม
ลักษณะ
อืมแล้วชีวิตตอนนี้เดี๋ยวนี้ยังรับงานคอนเสิร์ตบอลหรือว่ายังพี่พอมีงานบอลหรือเป็นอะไร
มีมีครับวันที่สิบห้านี่ครับสิบสิบห้าที่ถึงนี่เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตอยู่อ่านครปฐม
อืม อ่า
อ่าวันลอยกระทง
เออแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือยังสามารถขอผลงานเพลงเก่าๆที่
แมน
ที่รักร้อยล้านวิวกับบอลได้คือเก่า
แมนครับลองอะไรที่เราปกติไม่มีปัญหาเลยครับ
อืม อ่าแล้วพอเปลี่ยนแนวเพลงเป็นแนวสตริงมันจะไม่เปลี่ยนกลุ่มคนฟังหรอ
ผมพยายามแบบอยากลองเดินสายสองแบบ
อืม
ลองแบบว่าแนวอีสานบ้านเฮาแล้วก็แนวที่แบบเจ้าของแบบ อยากเฮ็ดอีหลีเบิ้งแบบ
อืม
คู่กันนะครับคู่กันไปอ่าคู่กันไป
อ่า เอาลองติดตามกันแล้วกันพี่น้องครับว่าพ่อออกมาเป็นแบบแนวสตริงแนวแนวแนวอีกรูปแบบหนึ่งที่บอสบอกว่าอยากท้าทายเจ้าของว่าจะเป็นแบบไหน
ครับ ครับผม
นะครับผมแล้วก็รอติดตามผลงานเพลงใหม่สามสี่สามหรือสี่
สี่เพลงครับ
สี่เพลงเพลงหนึ่งมีซื้อแล้วอีกสามเพลงวันนั้นเดี๋ยวมีซื้อ
ครับก็ตั้ง
แล้วก็สีล่อกันว่าพอออกมาในรูปแบบสตริงแล้วบอสธีรพงษ์กลับมาเห็นแนวเก่าเถอะเดี๋ยวมาว่ากันหรือเปล่า
ได้ได้
เอาไปดิดีเจไลฟ์พี่น้องครับได้อัปเดตชีวิตเรื่องเล่าคำนองนะฮะขอบคุณบอลหลายๆครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ